ต่อไปนี้เป็นคำถามที่ถามไปทางคุณชัยยุทธนะคะ ซึ่งพี่ฝนก็มองว่าคำถามเหล่านี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนด้วยนะคะ ตกลงว่าอีลอน มัสก์เป็นฝ่ายไหนกันแน่ หนึ่ง ตกลงอีลอน มัสก์เป็นฝ่ายแสงหรือฝ่ายมืด เพราะบางคนบอกว่าถ้ามัสก์เปิด Starlink ทำให้สารกราฟีนออกไซด์ทำตัวเป็นผลึกพีระมิด และสารในวัคซีนที่ฉีดเข้าไปทำให้ควบคุมจิตใจคนนั้น อย่างที่โค้ชเล่าไปว่าฝ่ายมืดอยากควบคุมจิตใจและไม่อยากให้ตื่นรู้ สอง แต่มีคนไทยบางคนเขาติดต่อกับ Light Being ได้ เขาบอกว่าตอนนี้เป็นแค่ละครที่ฝ่ายแสงอยากให้คนตื่นรู้ และมัสเองก็กลายเป็นพวกฝ่ายแสงไปแล้ว สรุปแล้วตอนนี้ความจริงคืออะไรคะ ตกลงว่าคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วจะกลายเป็นพวกซอมบี้ที่ฝ่ายมืดควบคุมได้อยู่หรือไม่ คำถามต่อไป เรื่อง Ascension ไป ห้าดี คือโลกและคนที่ตื่นรู้ Ascension ไปพร้อมกันในปี สองพันสามสิบสอง หรือใครตื่นรู้มากๆก่อนก็ไปก่อน รบกวนอธิบาย Ascension ด้วยค่ะ คำถามต่อไป เรื่องระบบการเงินที่จะใช้ คิว เอฟ Quantum Financial System พวกแสงถ้าเริ่มใช้แล้วทั้งหมดจะได้รับเงินเป็น Digital Currency และทุกคนก็เหมือนเป็นสังคมนิยมที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่ดินบ้านรถใช่ไหมคะ แบบทำนองฝ่ายมืดที่จะทำที่เรียกว่า New World Order แต่ต่างกันตรงที่ฝ่ายแสงมาให้เราตื่นรู้และไม่ควบคุมไปนรกสวรรค์ และพยายามให้ educate คนให้ไปซอสให้มากสุด แต่ฝ่ายมืดก็ทำระบบ ซี บี ดี ซี แต่ควบคุมคนที่จิตใจด้วย และลดประชากรเหลือที่ ห้าร้อย ล้านคนใช่ไหมคะ สรุปว่าอย่างไร แต่ถ้ามีผู้รู้ก็รบกวนตอบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คำตอบของพี่ชยุทธในตามความเข้าใจของคุณชยุทธนะคะ ก็ไม่รับประกันว่าจะจริงหรือไม่ จริงเท็จอย่างไรก็นี่คือคำตอบนะคะ หนึ่ง อีลอน มัสก์ หรือทรัมป์ หรือโอบามา หรือปูติน หรือใครก็ตามแต่อยู่บนโลกใบนี้ รวมทั้งตัวผมเองด้วย และก็รวมทั้งพวกเราทุกๆคนที่เรียกตัวเองว่า Lightworker และ Starseed ด้วยนะครับ ไม่มีใครเลยที่จะเป็นแค่ฝ่ายแสงสว่าง หรือฝ่ายมืดล้วนๆแต่เพียงอย่างเดียว เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาได้เสมอ และก็ตลอดเวลาด้วย ขึ้นอยู่กับ Free Will หรือการ ทางเลือกเสรีของพวกเราแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลา แล้วก็ขึ้นอยู่กับระดับการตื่นรู้ของพวกเราเองแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลาด้วย เพราะต่อให้เราเป็น Starseed ที่ลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจแห่งแสงสว่างของตัวเองจริงๆก็ตาม แต่ตราบใดที่เรายังไม่ตื่นรู้ เราก็ยังสามารถทำเรื่องเลวร้ายได้ในไม่ต่างจากคนอื่นๆเลย และมิหนำซ้ำต่อให้เราปริ่มเริ่มตื่นรู้แล้ว แต่ยังไปไม่ถึงจุดที่จะยืนหยัดอยู่ในความรักและแสงสว่างได้อย่างมั่นคงแล้วก็ เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะหลงระเริงในฤทธิ์ในเดช ในความสำเร็จทางโลก ทางธรรม ในอำนาจวาสนา ในบารมี ในตบะ ในญาณ ในฌาน และอีโก้ของตัวเองได้ตลอดเวลาเลย ดังนั้นเมื่อใดที่เราโดนสิ่งเหล่านี้ครอบงำแล้ว ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม อีโก้และไวเบรชั่นที่ต่ำๆของเราก็จะไปเชื้อเชิญให้ฝ่ายมืดมาแทรกแซง และมาครอบงำเราได้ มานำพาพวกเราไปในทางที่พวกเขาต้องการ และบงการเราให้ไปทำอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าเข้าใจว่าเรากำลังทำภารกิจแห่งแสงสว่างอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นสรุปว่าการเป็นฝ่ายไหนนั้นสำหรับผมแล้วแทบจะไร้ความหมายไปเลยนะครับ เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะทำดีทำชั่วโดยตั้งใจโดยไม่ตั้งใจได้พอๆกันเลย ในทางตรงกันข้ามถ้าเราตื่นรู้แล้วจริงๆ เราจะไม่เป็นฝ่ายไหน เราจะสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้หันมาทำภารกิจแห่งแสงสว่าง ที่จะเป็นไปเพื่อความสูงส่งดีงามของทุกผู้ทุกนามได้เช่นเดียวกัน ในขณะนี้เลยพวกเราทุกๆคนก็กำลังทำและกำลังเป็นทั้งสองอย่างทั้งสองฝ่ายอยู่ในขณะเดียวกัน แบบสลับไปสลับมาโดยอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ คำตอบต่อไป ในขณะนี้มันกำลังมีศึกสงครามทางข้อมูลข่าวสาร และมันก็กำลังมีเกมทางจิต ถูกเล่นอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ของเราอยู่ โดยที่ตัวเบี้ยหลักๆก็คือพวกเราเองนี่แหละครับ ที่กำลังถูกพวกเขาเล่นกันอยู่ โดยรูปธรรมชีวิตฝ่ายมืดและฝ่ายแสงสว่าง ทั้งที่มีกายเนื้อและไม่มีกายเนื้อ ดังนั้นอีกครั้งหนึ่ง เราต้องใช้วิจารณญาณให้มากๆในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ให้ฝึกฝนจนชำนาญ จนกว่าสัญชาตญาณอย่างรู้ของเราจะแข็งกล้า จนไม่มีใครสามารถหลอกลวงหรือล่อลวงเราได้อีกแล้วนู่นแหละครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่รูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างทั้งหลาย ไม่ออกมาแฉว่าใครบ้างที่เป็นฝ่ายมืด และไม่ออกมาห้ามเราว่าไม่ให้หลงเชื่อคนนั้นคนนี้ด้วย เพราะว่าการฝึกฝนให้สัญชาตญาณอย่างรู้ของเรากล้าแข็งขึ้นนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการทางจิตของมนุษย์โลกทุกๆคน ที่จะต้องสอบให้ผ่านด้วยนั่นเอง ดังนั้นพวกเขาจึงยอมให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่าพวกเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการจากเบื้องบนด้วย และมันก็เป็นโอกาสสำหรับการฝึกฝนของมนุษยชาติด้วย ถ้าท่านสังเกตให้ดี พวกเขาจะพูดอยู่เสมอๆว่าให้ฟังเสียงจากข้างในของตัวเอง หรือให้เชื่อครุรุหรือพระเจ้าที่อยู่ข้างในตัวเราเองยังไงล่ะครับ คำตอบต่อไป เรื่องกรอบของเวลาสำหรับการ Ascension นั้นในข้อความจากต่างมิติที่ผมติดตามมาตลอด สิบ ปีนี้ ไม่มีใครเลยที่จะสามารถฟันธงให้ได้ แม้แต่พระเจ้าก็ตาม อันนี้พวกเขาออกมาแบบนี้จริงๆนะครับว่า แม้แต่พระเจ้าก็ไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จกันจริงๆเมื่อไหร่ เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมนุษยชาติเอง ที่จะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นของ The Event ที่มีแหล่งข้อมูลจากต่างมิติออกมาพูดกันว่า มันคือปีนั้นปีนี้และจะมีเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วจะทำให้มนุษยชาติทั้งมวลเลื่อนระดับขึ้นไปได้แบบง่ายๆ ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะตามที่ผมเคยรู้มา ไคออนเองก็เคยบอกไว้ว่า ตัวอย่างของดาวลูกไก่ที่เพิ่งเลื่อนระดับขึ้นไปจนสำเร็จก่อนหน้าเราเมื่อราวๆล้านปีก่อนนู้น ก็ยังต้องใช้เวลาตั้ง หนึ่งพัน ปีเลย ดังนั้นดาวเคราะห์โลกของเราก็น่าจะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นตามความคิดของผมก็คือแหล่งข้อมูลใดที่ออกมาพูดในเชิงว่า พวกเราไม่ต้องทำอะไร ให้รอคอยความช่วยเหลือจากจักรวาลอย่างเดียวก็พอ แล้วการเลื่อนระดับขึ้นมันจะเกิดขึ้นเองอะไรแบบนั้น ผมจะมองว่ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ และกรณีของเรื่องการรีเซ็ตระบบการเงิน และการเปลี่ยนมาเป็นระบบเงินดิจิทัลแทนเงินจริงๆนั้น มันก็เป็นแค่ทางผ่านเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงเท่านั้นแหละครับ เพราะปลายทางของเราคือการไม่ต้องใช้เงินอีกเลย แต่รายละเอียดว่าจะเป็นเงินอะไร ยังไง ทำไมนั้น ผมว่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ฝ่ายมืดจะเข้ามาผสมโรงและสวมรอยได้ง่ายมากๆ เพราะมันเกี่ยวโยงถึงความโลภของมนุษย์ด้วย ซึ่งถ้าเอาความโลภเอามาล่อแล้วมนุษย์เราก็จะติดกับง่ายมากๆ ดังนั้นจงพึงระวังและพึงใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับ คำตอบต่อไปเรื่องวัคซีนและอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ ให้ใช้วิจารณญาณเอาเองว่ามันจริงหรือไม่อย่างไร เพราะจุดมุ่งหมายปลายทางของมนุษยชาติก็คือต้องมีระดับจิตที่สูงขึ้น ยกระดับจิตสูงขึ้น จนถึงขั้นพลังอำนาจที่แท้จริงของตัวเองให้ได้ ต้องสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นมายาการ อันไหนเป็นเรื่องจริง และเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่าง และก็เป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นให้เราได้ฝึกฝนกันครับ ซึ่งไม่นานมานี้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็ถูกเปิดเผยออกมาเอง แล้วเมื่อถึงวันนั้นเราก็จะพากันเงิบไปตามๆกัน สรุปแล้วโดยส่วนตัวผม ผมไม่ค่อยเชื่อถือข้อมูลเรื่องการเมืองและการเงินเท่าไหร่นัก แม้ว่าจะอ้างว่ามาจากข้อความจากต่างมิติก็ตาม แต่มันก็อาจเป็นไปได้ว่ามันจะมีเค้าโครงของข้อเท็จจริงอยู่บ้าง เพียงแต่ว่ารายละเอียดมันอาจจะถูกสวมรอย และถูกสอดไส้มาด้วยเท่านั้นเอง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับรู้ข้อมูลเอานะครับ และรวมทั้งคำตอบของผมในโพสต์นี้ ก็ไม่อยู่ในข่ายที่จะได้รับยกเว้นด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นคำตอบที่ เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นความคิดเห็นของคุณชยุทธ อีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะ ซึ่งตัวพี่ฝนเองก็ขอให้แต่ละคนใช้วิจารณญาณใช้ ทางเลือกเสรีของตัวเอง แต่หลักๆแล้วพี่ฝนก็อยากจะให้ดำรงชีวิตด้วยความรัก ความเมตตาต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะ ขอบคุณเพจของคุณชยุทธข้อความจากต่างมิติมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ